สวัสดีคุณผู้ชมครับ Home Renovate by Heart วันนี้พาคุณผู้ชมมาไกลถึงโซนเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด เลยนะฮะ วันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านหลังนี้แล้วกัน เพราะว่าเนื่องจากว่าเท่าที่ผมได้ข้อมูลมาคือบ้านหลังนี้มีจุดที่ accident ค่อนข้างเยอะ ถือว่ามาดูเป็นกรณีศึกษาแล้วกันคุณผู้ชมว่าส่วนไหนสามารถแก้ยังไงได้บ้าง เราอยู่กันที่โครงการกานดาคลาสสิกวิวเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ครับผม แล้วผมไม่ได้มาคนเดียวครับ วันนี้ผมมากับเรียนเชิญฮะ ตึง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 สวัสดีพี่เอ๋ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
พี่เอ๋วักโชว์สักหนึ่งซิงเกิลได้ไหมฮะคนดูคิดถึงครับ
เป็นพูดคุยกันปกติดีกว่านะครับ
โอเคโอเคเราจะไม่คุยภาษาดนตรีนะฮะ
ไม่ได้
บ้านหลังนี้ตุ๋งมีอะไรเป็นจุดแบบพิเศษบ้างไหมสำหรับตุ๋งที่เห็นบ้านหลังนี้
ที่เห็นบ้านหลังนี้ผมโอเคตั้งแต่ชื่อเขาละกานดาคลาสสิก
อ่ะ บอกตามตรงผมว่ารู้สึกแปลกใจมากกับการที่มันเป็นบ้านใน sizing สักประมาณ ห้าสิบ กว่าตารางวา แต่ว่ามันดันมีเสาโรมันอยู่แบบหน้าทางเข้าเลยอ่ะ
ใช่ มันเป็นอะไรที่มันใช้ตังค์ประมาณนึงเลยนะครับ ที่จะมีเสาเนี่ยใหญ่ๆกับบ้านราคาอย่างนี้นะครับ
อ่า เดี๋ยวให้ตุ๋งพาเข้าไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับ ตรงนี้เราเราเราแวะหน่อยไหม
แวะครับแวะ
ทางซ้าย
มีทีมงานบอกมาว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ร่มเย็นที่สุดของบ้านเลย
ครับ ใช่
ไม่ทราบว่าเพราะอากาศถ่ายเทหรือเปล่าฮะ
อ่า มีตากระยายอยู่นะครับ
ไหนครับไหน
ร่มเย็น
อ๋อ
นั่งอยู่ข้างในนะครับ นั่งอยู่ข้างหน้า
ยกมือไหว้สักหนึ่งทีครับ มาว่ากันถึงส่วนแรกที่เราจะพาคนดูไปชมดีกว่าอู้เอาจริงๆที่จอดรถอะครับตุ๋งคือมันมีเสาแบบต้นใหญ่มากเลยนะสำหรับตุ๋งในในการที่เป็นดีไซน์แล้วมองว่ามันโบราณไปไหมหรือว่าแบบนี้ก็ได้
ถ้าเกิดว่าเราเราเรามองกันว่าอยากให้บ้าน modern เนี่ย
อืม
จุดเนี้ยต้องต้องแก้ไขนะครับเพราะมันดูโบราณ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยผมอยากไปในสไตล์ที่มันคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ
อ่า อืม
เราก็เลยโอเคกับตัวเสาเขานะครับ ค่อนข้างไปใน
อืม
mood เดียวกับตัวบ้านเขาอยู่ละนะครับ
ยังให้มันอยู่ในธีมของการที่เป็นโครงการอยู่
ใช่ครับ
อืมฮะมาถึงจุดที่ผมดูแล้วรู้สึกแปลกตามากๆสำหรับการที่เป็นที่จอดรถนั่นคือกระบะทรายแมวนะฮะ
อันนี้อาจจะเป็นสระน้ำเก่าก็ได้นะครับ
อ๋อ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันเป็นการก่อขึ้นมาหรือว่าเป็นบิว
อิฐวางไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ปูผ้าใบเฉยๆแค่นั้น
เก็บไว้ไหมฮะ
แล้วก็แล้วจอดรถไง <laughs> จอดรถไงเก็บไว้
<laughs> โอเคสรุปก็คือตรงนี้คือเราจะเราจะเคลียร์ให้อยู่แล้วแหละให้มันเป็นพื้นที่โล่งๆไป
ครับ ครับ
คราวนี้ถึงฟังก์ชันการใช้งานที่จอดรถบ้างครับของเดิมคือเท่าที่ผมเห็นคือเป็นพื้นทรายล้างแต่ว่าสิ่งที่มันดูแล้วผมยังตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้มันเป็นยังไงคือส่วนที่มันตรงนี้ฮะ
ในส่วนตรงจุด
งององอตรงนี้ฮะ
จุดนี้
ใช่
ลูกชายเจ้าของบ้านเดิมอาจจะเป็นเด็กสเก็ตนะครับ ก็เลยมีแรมป์สักหน่อย
อ๋อ
อ่าอันนั้นก็ไม่ใช่ ถ้าเราเห็นกันตรงนี้คือมันเป็นแรมป์ที่ชัดเจนเลยนะครับ
ใช่
ซึ่งแรมป์ตัวเนี้ยถ้าคุณเอารถถอยเข้ามาจอดมันชนแรมป์ตัวนี้แน่นอนเลยนะครับ
ใช่
อันเนี้ยเขาซุดแล้วเขาก็น่าจะเก็บปูนข้างหน้าเฉยๆเพื่อปิดโพรงแค่นั้น
อื
นะครับ
ม
แต่เนี้ยมันก็เป็นในส่วนของพื้นโรงรถที่เขา on ground นะครับ
อืมครับ
ก็จะไม่มีคานอะไรในลายตรงช่วงนี้นะครับก็
อืม
เดี๋ยวเราต้องทำการย่อยเคลียร์พวกนี้ออกเทปูนทำ finishing เขาเข้าไปใหม่ตรงนี้ไม่ได้น่ากังวลอะไรเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ
เราเจอกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ
โอเคฮะเท่ากับว่าการที่ใช้ปูนมาฉาบหน้ามันก็ได้แค่ปิดเฉยๆเนาะ
ใช่อันนี้เขาแค่ปิดโครงเฉยๆของเขา
แต่ลักษณะการที่มันเป็นแรมอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันใช้งานไม่ได้แน่
ใช่คุณถอยรถเข้ามาคุณชนแรมตัวนี้อยู่ละครับ
ๆกึกเลย ช่องรับแสงตรงนู้นนะฮะคือการที่อยู่ในตัวบ้านแล้วสามารถเทคออกมาได้ว่าแบบมีรถจอดอยู่อะไรเงี้ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าส่วนใหญ่บ้านบางกอกจะทำเป็นประตูเปิดออกมาด้วย
ตรงฟังก์ชันตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวตอนนี้เขาเป็นหน้าต่างบานยาวๆอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ผมว่าจะแก้ไขตามที่แจ้งไปเบื้องต้นเลยเมื่อกี้
อืมครับ อืมอ่า
ว่าอยากให้เป็นทางช่องประตูนะครับก็
อืม
สามารถที่จอดรถปุ๊บมีประตูทางเข้าจากโรงรถได้เลยนะครับ
อืม
ตรงจุดนี้
ดูส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าครับมาถึงเสาโรมันกันบ้างครับตุ๋งเก็บไว้ไหมครับอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าบ้านในยุคปัจจุบันอ่ะที่มันการรีโนเวทออกมาให้มันดูไม่ว่าจะ modern เองหรือว่าสไตล์อื่นเองอ่ะแทบไม่เห็นเลย
อันนี้เราจะเก็บไว้นะครับ
นะผมว่ามันมันมันดูเป็นของเดิมที่ดูมีมูลค่านะ
มัน ใช่มันมันเป็นเสาคู่ใหญ่แล้วก็สูงยันหลังคาชั้นสองเลยเนี่ยมันค่อนข้างดูแกนนะครับ
อืมสำหรับพื้นที่ตรงที่เป็นชานพักเฉลียงตรงนี้นี่ก็
ก็อันนี้เราก็ทำให้ใหม่
โดยที่ยังมี
ของ
step เดินขึ้นมาจากที่จอดรถได้อยู่
ใช่ใช่ครับก็เดี๋ยวตัวพื้นโรงรถเนี่ยเราทำการย่อยแล้วก็เทอะไรใหม่นะครับ
อืม
ระดับเนี่ยก็ต้องคงต้องมีระดับขั้นบันไดไว้ขั้นหนึ่งอยู่ละ
อืมครับ
นะครับเพื่อได้ไม่ต้องก้าวให้มันสูงเกินไป
อืม
นะครับ
ผมถามนิดนึงสิตุ๋งมุมสวนของหลังเนี่ยตุ๋งอยากจะให้มันอยู่ตรงไหน
มุมสวนณหน้างานตอนนี้จริงๆอะบริเวณที่ตากล้องยืนอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นปูนหมดละก็ตรงเนี้ยผมก็จะเก็บในส่วนของปูนไว้แล้วก็เปลี่ยนผิวหน้าอะไรเขาใหม่ไปนะครับทำให้มันดูดีด้านข้างของเดิมตอนนี้มันมีที่ปลูกต้นไม้อยู่นะครับก็ให้พื้นที่สีเขียวเนี่ยข้างๆเล็กๆน้อยๆไว้ประมาณนึง
อ่าครับ อืม ครับ อ่า
นะครับ เอาพื้นที่สีเขียวจริงๆเนี่ยจะไปอยู่ในโซนหลังบ้านละ
อ๋อได้
ซึ่งหลังเนี้ยมันมีห้องนอนชั้นล่างด้วย
อ้าวจัดไปเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้ชมกันวันนี้แน่นอนครับคุณผู้ชมไปฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับมาว่ากันถึงพื้นที่ห้องโถงบ้างครับขนาดอะถือถือว่ามันเป็นห้องโถงที่พอดีนะสำหรับบ้านไซส์ประมาณนี้แต่สิ่งที่ผมรู้สึกคือเหมือนเพดานมันไม่ไม่ได้สูงไม่ได้โปร่งมากครับสภาพในตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะพื้นมันสูงหรือเปล่าหรือว่าฝ้ามันต่ำ
เอ่อเราอาจจะเจอในบ้านใหม่ๆกันที่ระดับฝ้าเขาสูงนะครับแต่ว่าเอาจริงของหลังเนี่ย
ใช่สูงมาก
ระดับฝ้ามันก็อยู่ที่สองเมตรห้าสิบอยู่ละเป็นมาตรฐานที่โอเคอยู่ละนะครับ
กลายกลายเป็นเราที่ไปชินกับบ้านโปร่งๆแทน
ใช่เราไปชินกับบ้านมันโปร่ง ถ้ารู้สึกว่ามันเตี้ยเนี่ย
<laughs> อืม
มันมันก็มีวิธีแก้นะครับ
ยังไงได้บ้างครับตุ๋ง
ตอนเนี้ยเดี๋ยวเราต้องทำการรื้อแผ่นฝ้าออกแล้วก็เปิดดูในส่วนของลายคานเขาก่อน
อ่าครับ
นะครับ ถ้าเดาเลยนะครับตอนเนี้ยเราจะเห็นเสาต้นนี้แล้วก็ต้นเนี้ยก็จะมีคานอยู่ในแนวเสาตรงนี้นะครับตรงนี้มันสามารถที่จะทำฝ้าดรอปหลุมขึ้นไปได้เพื่อเพิ่ม
อืมครับ อืม
ระดับความสูงตรงนี้เพิ่มขึ้นได้นะครับ
อืม อ่าอันนี้ก็คือวิธีแก้ไขเนาะในกรณีที่ อาจจะเข้าบ้านมาแล้วรู้สึกแบบอึดอัดสักนิดนึงเนื่องจากฝ้ามันไม่ได้สูงมากเท่าไหร่เป็นสูงแบบไซส์มาตรฐานแต่บางคนก็อาจจะแบบอยากได้มากกว่านั้นไง
ก็เราเราก็แก้แบบนั้นได้
อืมโอเคฮะคราวนี้เดี๋ยวขอไปดูส่วนนู้นบ้างได้ไหมฮะส่วนตรงนี้ประตูที่สามารถเปิดเชื่อมออกไปได้บานเนี่ยครับตุงจะทำยังไงกับมันบ้าง
นะครับ พื้นที่ตรงนี้ผมจะเซตให้เป็นพื้นที่รับประทานอาหาร
อืมครับ
นะครับก็ตั้งโต๊ะกินข้าวอะไรประมาณช่วงนี้การที่จะเดินออกข้างบ้านเนี่ยผมอยากให้ออกเพียงข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังตรงนั้นพอประตูข้างเนี้ยผมว่าจะเปลี่ยนนะครับให้เป็นช่องแสงแทน
อืม อ๋อเหลือแค่หน้าต่าง
ไม่ไม่เป็นประตูเปิดละ
ให้มันเป็นที่แบบรับลมเฉยๆแบบเปิดโฟโฟก็พอเนาะ
ก็อยากให้เป็นแค่รับลมเฉยๆพอ
แล้วส่วนที่มันสามารถออกไปสวนได้ตุงพาไปชมหน่อยได้ไหมฮะ
ก็จะอยู่กับตัวห้องด้านหลังตรงนี้ละนะครับ
เป็นยังไงมั่งฮะอืม
ตรงนี้เราเข้ามาก็จะเจอห้องนอนล่างอีกหนึ่งห้องนะครับข้างหลังเป็นดิน
อืมฮะ
มาถึงช่วงประมาณตรงนี้นะครับก็
ครับ
มีพื้นที่สีเขียวให้ละข้างหลังนะครับก็เดี๋ยวเราปรับดินอะไรไว้ให้ให้มาปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าเอานะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะเดินออกไปสวนได้นะครับ
อื ม ผมเดินมาสักพักตุงผมรู้สึกว่าพื้นยังไงดีคือของเดิมมันเป็นหินเนาะ
เรามองว่ามันโบราณ
อืม
แต่อันนี้เราเราจะเปลี่ยน finishing เขาใหม่เพื่อให้มันร่วมสมัยมากขึ้นนะครับ
อืมคราวนี้ในครัวโอ้โหหลังนี้ของเดิมคือบิ้วจัดมาก
ก็พังหมดแล้วครับก็เดี๋ยวพวกนี้เราเคลียร์ออกหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา
ครับ อืม
ทำเคาน์เตอร์ให้นะครับ
อืม
เราทำเคาน์เตอร์ปูนที่แข็งแรง
อืม
นะครับ
ห้องผมขอแวะห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไม่หมายหมายถึงผมผมปวดฮะตุงขยับไปก่อน
ได้ได้ครับ
ขอขอแวะเข้าห้องน้ำล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่น
เชิญเลยครับ
<laughs> มาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างครับลักษณะห้องน้ำเนี่ยฮะ ฟังก์ชันแบบนี้ผมเห็นมันมีแบบที่เป็นกำแพงกั้นอ่ะตุงคิดว่ามันมันยังเหมาะสำหรับการใช้งานในยุคนี้อยู่ไหมครับ
คือถามว่าโอเคไหมผมว่าโอเคนะครับแต่ว่าขนาดห้องที่มันเป็นไซส์มาตรฐานที่เพียงพอต่อการใช้งานแต่ว่ามันมีแผงตัวนี้
อ่าใช่
เหลือช่องทางเดินที่หกสิบเซนเอง
นิดเดียวเองครับ
ผมว่ามันเล็กเกินไป
อืม
มันพอมันมีแผงที่ช่องทางเดินเล็กประมาณนี้มันทำให้รู้สึกอึดอัด
อืม อืม
นะครับก็เลยเดี๋ยวแก้ตัวแผงแล้วหน่อย
อืมอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับตรงในส่วนของตรงเคาน์เตอร์ตรงเนี้ยฮะที่อ่างล้างหน้าครับการที่เป็นห้องน้ำไซส์แบบนี้แต่เป็นแต่ได้เคาน์เตอร์แบบใหญ่มาผมรู้สึกว่าห้องน้ำมันเลยดูแคบไปนิดนึงเราจะแก้มันได้ยังไงดีครับ
ตอนนี้ผมก็จะแก้ในส่วนของเคาน์เตอร์เนี่ยจะเอาเคาน์เตอร์ออกนะครับเปลี่ยนรูปแบบอ่างเขาใหม่นะครับที่เปลี่ยนรูปแบบอ่างเนี่ยไม่ใช่ว่าอ่างแบบเคาน์เตอร์ไม่ดี
อืม อืม อืมครับ
มันดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าด้วยขนาดห้องน้ำที่มันเล็ก
อืม
มันทำให้รู้สึกอึดอัดก็เดี๋ยวเปลี่ยนรูปแบบอ่างเขาใหม่
อ่า
ให้ห้องน้ำมันดูโปร่งขึ้นอีกนะครับ
มันโอเคแหละแต่มันอยู่ผิดที่ไปหน่อย <laughs> ห้องน้ำไซส์เท่านี้เองสำหรับการเป็นห้องน้ำชั้นแรกเนาะโอเคฮะสำหรับชั้นแรกประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพวกเราทีมงานกับตุ๋งจะไปดูชั้นบนกันต่อครับ
ใช่
มาครับตุ๋งสำหรับชั้นบนพื้นเนี่ยจะเป็นไม้ปาเก้แต่สภาพนี้เราจะเอาไว้จริงเหรอฮะ
ผมว่าหลังอื่นๆเนี่ยที่ผ่านมาถ้าเกิดเป็นปาเก้ชิ้นใหญ่แบบนี้
ครับ
ผมว่าผมจะเก็บไว้ให้นะครับ
อืม
แล้วก็ซ่อมแซม แต่ว่าด้วยหลังเนี้ยที่ผมสำรวจแล้วเนี่ยปลวกค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับผมว่าเลยจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยดีกว่า
คือ ห้องแรกที่เราขึ้นมาเนี่ยจะเป็น Master Bedroom คือผมชอบตรงที่มันใหญ่นะความกว้างอ่ะมันเท่ากับตัวบ้านเลยแล้วก็มันมีระเบียงถึงสองจุดด้วยแล้วผมบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยระเบียงเนี่ยกว้างทั้งสองจุดคราวนี้การใช้งานห้องนอนนะครับฟังก์ชันจะยังคงแบบนี้ไว้ไหมครับ
ใช่ ฟังก์ชันจะคงไว้ให้แบบนี้เลยนะครับ
อืม
หน้าบ้านเนี่ยเขาหันทิศเหนือแล้วก็ในส่วนของเตียงเนี่ยสามารถเข้าในแผงตรงนี้ได้เลยซึ่งเป็นทิศใต้ก็ตั้งเตียงโอเคฟังก์ชันด้านซ้ายมือของผมมันก็เป็นในส่วนของ
อืม
walk-in ได้เลยนะครับ
อืม
ห้องนี้ได้ walk-in ในตัวด้วยลูกค้าสามารถที่จะตู้เสื้อผ้าโต๊ะแต่งหน้าในช่วงเวนตรงนี้ได้เลยนะครับ
อืม อื ม
ข้างหลังผมก็มีอีกระเบียงนะครับ
ไหนขอดูระเบียงหน่อยได้ไหมฮะ คราวนี้เนี่ยลักษณะมันอ่ะมันเป็นโค้งๆการที่เราจะรีโนเวทเราจะเก็บทรงโค้งแบบนี้ไว้ไหมครับ
ตอนนี้ผมว่าสำหรับหลังนี้ผมจะเก็บทรงโค้งไว้แต่ว่าหน้าตาเนี่ยมันคลาสสิกตามชื่อโครงการอยากแก้ไขในส่วนของลูกกรงปูนตรงเนี้ยเขามาหน่อยใหม่
อ๋อ
นะครับ
shape เดิมเก็บไว้แต่แค่เราเปลี่ยน texture บางอย่าง
ใช่
สำหรับห้องน้ำในตัวผมดูแล้วห้องน้ำห้องนี้มันจะดูอึดอัดมากกว่าชั้นล่างด้วยซ้ำครับตุ๋งทั้งที่ขนาดแบบมันอาจจะใหญ่กว่านะ
ขนาดจะ ใหญ่กว่าใช่ครับแต่ว่าด้วยตัวแผงกั้นเขาเองเนี่ยมันใหญ่และค่อนข้างทึบ
ใช่ ครับ อืม
มันเลยทำให้รู้สึกอึดอัดนะครับ
อืมครับ
ตรงเนี้ยผมก็ต้องทำการแก้ไขในส่วนของแผงเขาประมาณนึงเพื่อให้ห้องเนี่ยมันโปร่งขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็จะคงในส่วนของช่องแสงเนี่ยขนาดเท่าเดิมไว้เลย
อืมครับคราวนี้ว่ากันถึงอีกสองห้องนอนบ้าง sizing อ่ะดูพอๆกันอยู่ละเราจะมีอะไรปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมไหมฮะเกี่ยวกับห้องนี้
ในส่วนของห้องก็ก็จะเป็นในส่วนของ finishing แล้วก็หน้าต่างอะไรพวกนี้เป็นหลักละ
อืม
นะครับ ไซส์ห้องเขาเองก็อยู่ในระยะที่โอเคแล้วนะครับ
อืมชั้นที่สองก็น่าจะประมาณนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปสรุปกันชั้นล่างครับตุ่งชอบอะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนี้บ้างถามความรู้สึกส่วนตัวหน่อยละกันตั้งแต่มาดู
ตั้งแต่มาเนี่ยผมผมชอบตั้งแต่ชื่อหมู่บ้านละแล้วก็เข้ามาว่าเฮ้ยบ้านมันคลาสสิกตามชื่อเขาเลยในบ้านไซส์เนี้ย
อ่า อืม
มีเสาคู่ใหญ่ด้วย
การที่เป็นบ้านลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็เป็นทางที่แบบเหมือนเป็นทางของเราด้วยอ่ะเราชอบอยู่แล้วอ่ะมันทำให้รู้สึกแบบเราอินไปกับการรีโนเวทบ้านหลังนี้ด้วยไหมฮะ
ด้วยครับคือถ้าเกิดว่ามาแล้วบอกว่าเฮ้ยทำให้มันเสร็จเสร็จไปมันก็น่าจะได้แค่ตามเดิมหมดเลยเราจะไม่ได้แก้ไขอะไรแค่ทำให้มันใหม่แค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเรารู้สึกอินกับบ้านเขาด้วยเนี่ยมองเหมือนว่าเป็นบ้านเราดีกว่า
อืม อืม อืม
ว่าเราอยากทำอะไรให้มันดีขึ้น
สำหรับบ้านหลังนี้ฮะคิดว่าระยะเวลาในการรีโนเวทจะอยู่สักประมาณเท่าไหร่
สามสิบวันทำงานอันนี้จบได้อยู่ละนะครับ
อยู่เลยนะฮะ
อยู่เลย
โอเคฮะคำถามสุดท้ายครับตุ๋งขอทราบนิดนึงอยากให้คนที่มาซื้อบ้านหลังนี้หลังรีโนเวทไปแล้วเขาได้ feeling แบบไหนในการอยู่อาศัยบ้าง
มาเห็นหน้าบ้านครั้งแรกอ่ะคุณจะรู้สึกว้าวเลย ด้วยเสาคู่ใหญ่ที่มันรู้สึกอลังการ
อืม
นะครับแล้วเสร็จปุ๊บคุณเข้ามาในบ้านเนี่ยก็เจอเจอช่องแสงที่ขนาด ใหญ่ประมาณนึงทำให้ในตัวบ้านเนี่ยรู้สึกโปร่งนะครับ
วันนี้พวกเราก็ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมขอบคุณตุ๋งด้วยนะครับผมที่มาเดินนำทางให้กับพวกเรานะฮะ <laughs> บ้านหลังนี้เสร็จเดี๋ยวพวกเราทีมงานเอามาฝากคุณผู้ชมแน่นอนรอติดตามชมได้เลยครับสำหรับวันนี้ตุ๋งแล้วก็พวกเราทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะฮะใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกพวกเราได้อยากดูบ้านแบบไหนอยากให้เราพาไปที่ไหนอยากได้ความรู้เกี่ยวกับการรีโนเวทใน part ไหนก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยแล้วกันวันนี้พวกเราขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ